สวนสาธารณะตอนกลางวัน ฮัลโหล คุณอยู่ไหนเนี่ย ขอโทษ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะผิดนัดนะ ฉันก็แค่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้น่ะ คุณขอโทษฉันหลายครั้งแล้ว แต่ฉันไม่สนหรอก บอกเหตุผลมาซะ ฉันจะไม่ยอมเสียเวลาหรอกนะ เพื่อนกันจะมาผิดนัดกันแบบนี้ได้ยังไง มันเป็นเพราะเรื่องส่วนตัวของฉันเองแหละ ถ้าอย่างนั้นก็อธิบายมาสิ ในฐานะประธานของสมาคมเฮ้ยจ่ายจ่าย ฉันมีหน้าที่จะต้องดูแลสภาพจิตของสมาชิกนะ ฉันบอกคุณแล้วคุณอย่าหัวเราะฉันนะ เข้าใจแล้วรีบพูดมาสิ ในความทรงจำตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย ฉันอยู่คนเดียวตลอดเวลา ฉันไม่ชอบเข้าสังคมและไม่ชอบมีความรัก ใครๆก็เรียกฉันว่าเด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ดหรอ ทำไมถึงคุ้นจังเลยนะ แล้วฉันก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ฉันคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตที่แสนจะโรแมนติก แต่สุดท้ายทุกอย่างมันเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่ฉันคิดว่าหัวใจของฉันต้องการมัน มันกลับกลายเป็นแค่การเดิมพัน เขาพูดอะไร ทำไม การเดิมพัน ทำไมพอเขาพูดแบบนี้แล้ว ฉันถึงปวดใจจังล่ะ เหมือนฉันก็เคยผ่านเรื่องคล้ายๆกันมาก่อน เจ้าเด็กเนิร์ดชอบดอกกุหลาบมาก ครั้งนี้ฉันต้องขอโทษอย่างจริงใจที่สุด เขาต้องให้อภัยฉันแน่ๆ และบางทีเขาอาจจะรู้สึกผิดที่เย็นชากับฉันมาตลอด แล้วฉันจะทำยังไงให้เขาอภัยดีล่ะ คุณจะไปไหน ฉันบอกให้คุณรอที่บาร์ไม่ใช่หรอ ไปไหนงั้นหรอ คุณไม่ได้บอกชื่อจริงๆของคุณกับฉันด้วยซ้ำ ทำไมคุณต้องมาสนใจว่าฉันจะไปไหน คุณทำมากเกินไปหรือเปล่า ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะ ไม่จำเป็น ฉันเป็นเพียงสิ่งที่คุณเดิมพัน งั้นก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอันมีค่าของคุณหรอกนะ ประธานนักเรียน ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เสี่ยวไป ฉัน ไปให้พ้น เสี่ยวไป ไม่นะ ถึงแม้ฉันจะใช้ชื่อปลอม แต่ฉันรักคุณจริงๆนะ ไม่นะ อย่าไป อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ อันที่จริง ตอนนั้นฉันคิดไปเองว่าเขาจะตามฉันมา แต่หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาอีกเลย จนกระทั่งวันนี้ โทร120เร็ว ด่วนเลยนะ ขอโทษนะ เจ้าเด็กเนิร์ด ฉัน นี่คุณฟังอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงเสียงดังจังล่ะ โรงพยาบาล คุณจำเหตุการณ์เมื่อ5 ปีที่แล้วได้หรือเปล่า ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ฉันต้องประสบอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อน เพราะฉันอยากจะขอโทษคนรักของฉัน ฉันทำเรื่องโง่ๆที่ทำร้ายเขามาก คุณจำหน้าของคนรักของคุณได้หรือเปล่า เขาใช่คุณหมอเซินไหม ฉันคิดว่าไม่ใช่ ในความทรงจำของฉัน ฉันชอบเฮ้ยจ๋ายจ๋ายเพราะคนรักของฉันชอบ แต่ฉันรู้จักกับคุณหมอเซินมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เคยได้ยินว่าเขาชอบตุ๊กตาตัวไหนเลย ต่างกับผู้ชายคนนั้น สวนสาธารณะ ฉิวฉิวโยนอีกครั้งสิ เด็กคนนี้ชื่อว่าฉิวฉิว พ่อครับ ผมอยากกินอันนั้น กินได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะ เขาเรียกว่าพ่อเหรอ ลูกหมาตัวนั้นคือลูกของเรา ฉันเคยเจอเขามานานแล้วสินะ ผมอยากกินอันนั้นครับ เอ๊ะ ผู้ปกครองทุกท่านสามารถมาร่วมกันแข่งยิงปืนได้เลยนะครับ มาเร็วครับ ผู้ชนะจะได้รับมาร์ชเมลโล่สุนัขไปฟรีเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเพื่อลูกน้อยของพวกคุณกันเถอะครับ เริ่มเกมได้ครับ เพื่อฉิวฉิว พ่อชนะหรือเปล่าครับ แฮ่ๆ ถ้าอยากได้พ่อจะซื้อให้นะ ผมอยากได้รูปกระต่ายที่เหมือนพ่อครับ นี่ไงกระต่าย กระต่ายจริงๆด้วย คุณคือใครครับ ให้ผมด้วยเหรอครับ เป็นกิจกรรมของที่นี่สินะ ไปไหนแล้วล่ะ ตุ๊กตาตัวนั้นไปไหนแล้วล่ะครับ เขาเลิกงานแล้วกลับไปแล้วล่ะครับ ฉันยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลยนะ คุณเซี่ยวครับ ผมถ่ายรูปตามที่คุณขอมาแล้วครับ ดีมาก ไปรับเงินเพิ่มอีก100,000ขอบคุณครับคุณเซี่ยว ขอบคุณครับ ห้องนอนของเซี่ยวหยา perfect มาก เด็กคนนี้หน้าเหมือนคุณตอนเด็กๆมากๆเลย ไม่ต้องดูก็รู้ว่าลูกใคร คุณเซี่ยวครับ ห้องนอนสำหรับเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อยากไปดูเลยไหมครับ ไปสิ ห้องเด็กเหรอ เตียงที่ฉันสั่งคือเตียงของแบรนด์เอมม่านะ ทำไมถึงเป็นแบรนด์นี้ล่ะ เตียงรุ่นล่าสุดของเอมม่าถูกซื้อไปแล้วครับ ผมคิดว่าคุณหนูไม่ควรได้ใช้ของเก่า เลยสั่งยี่ห้ออื่นมาแทนนะครับ ไม่ได้ แบรนด์เอมม่าเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก ไปเช็คมาว่าใครซื้อไป และจ่ายเพิ่มไป2 เท่า ได้ครับ คุณเซี่ยว พี่ชาย ตาสว่างเถอะ ฟู่เหยียนยังไม่ได้ให้อภัยคุณเลยนะ ฉิวฉิวต้องการฉัน ถ้าฉันร่วมมือกับการรักษาของเขา เขาต้องเห็นความจริงใจของฉันแน่ๆ ภายในคลินิกตอนกลางคืน จากสถานการณ์ตอนนี้ตราบใดที่ฉิวฉิวได้รับการรักษาครั้งสุดท้าย ฉิวฉิวก็จะฟื้นตัวและสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เยี่ยมมาก ฉันรอวันนี้มานานแล้ว หลังจากนี้นายมีแผนยังไงล่ะ ถ้าฉิวฉิวฟื้นตัวแล้ว ฉันจะพาเขาไปจากที่นี่ซะ ฉันไม่อยากเจอหน้าเซี่ยวหยาอีก ฉันคิดว่านายควรยกโทษให้เซี่ยวหยานะ เขาต้องทำให้ตัวเองทรมานก็เพราะนาย นายกังวลมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดของฉันกับเขา คือการไม่มีความสัมพันธ์กันเลยต่างหาก ห้องทำงานของเซินเย่ซี เลิกนัดบอร์ดกันเหรอครับ ตอนนี้เลยเหรอ ฉันฟื้นความทรงจำได้ขึ้นมานิดหน่อย และรู้สึกว่าคุณหมอเซินคงไม่ใช่คนรักของฉัน ที่จริงแล้วฉันอยากถามคุณมาตลอด ทำไมคุณคิดว่าเป็นฉันล่ะ ก็เพราะว่าคุณทำแผลให้ฉัน วิธีที่คุณพันผ้าพันแผลให้ฉัน เหมือนกับวิธีของคนรักของฉันทุกอย่างเลย มันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเรียนรู้การพันแผลแบบนั้นมาจากเสี่ยวไป คุณจำได้ไหมว่าอีกฝ่ายเขาคือใคร ไม่ ฉันจำได้แค่ว่าฉันทำอะไรผิด และฉันจะไปขอโทษเขาก่อนที่ฉันจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฉันจำได้ว่าเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฟิลิป เป็นนักศึกษาแพทย์รุ่นที่ 13 นักศึกษาแพทย์รุ่น 13 หรอ เป็นรุ่นพี่ของฉันเอง ฉันรู้จักคนในรุ่น 13 ฉันจะกลับไปถามเรื่องนี้ให้นะ บังเอิญจังที่คนรักของเจียงอยู่ปีเดียวกับเสี่ยวไปเลย ขอบคุณมากนะ มื้อเที่ยงกินไก่ตุ๋นกันไหม ฉันต้องการ เสียงเมื่อกี้คุ้นจัง เวรเอ้ย ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ให้ผมอุ้มนะครับ พี่ชายของเซี่ยวหยา เซี่ยวหลิน โอเมก้าที่ไม่สมบูรณ์ ฉันได้ยินเสียงหัวใจของนายด้วย หัวใจนายเต้นแรงจัง หรอครับ ค่อยๆนะครับ เรื่องที่ฉันให้นายไปสืบล่ะ ตั้งแต่ที่คุณเซี่ยวเปลี่ยนหมอ อาการของเขาก็ดีขึ้นมากครับ หมอชื่อว่าเซินเย่ซี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟีโรโมนครับ พูดมาให้หมดสิ คุณเซี่ยวคอยตามคุณหมอเซินและยังลงทุนในโครงการวิจัยอีกครับ เขายังลืมภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ได้ไม่ใช่หรือไง หรือว่าคุณหมอเซินคนนั้นจะเป็นโอเมก้าที่ตรงกับรสนิยมของเขา เซินเย่ซีเป็นเบต้าครับ เหตุผลที่คุณเซี่ยวทำแบบนั้นเพราะเขาคล้ายกับฟู่เหยียนมากครับ ตัวปลอมเหรอ เซี่ยวหยานี่โชคดีจริงๆ พอตัวจริงตายก็ส่งตัวปลอมมาให้ ต่างจากฉันที่ชีวิตจบสิ้นแล้ว ตรวจสอบเซินเย่ซี ยิ่งลึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี การสืบเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องยาก อย่าพูดสิ่งที่ฉันไม่อยากฟังออกมานะ การสืบเรื่องของเขาไม่สามารถทำให้ขาของคุณกลับมายืนได้ และคุณก็ไม่สามารถมีลูกได้อีกครั้ง กู่ฮั่นอย่ามาลามปามนะ ไม่ใช่หน้าที่ของนายที่จะมายุ่งเรื่องของฉัน นอกคฤหาสน์ของเซี่ยวหยา เรื่องที่ทะเลตอนนั้นเกือบจะทำให้ฉันต้องเปิดเผยตัวตน เราเลยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เรื่องที่ขโมยฟีโรโมน ฉันสัญญากับเขาว่าจะอธิบายให้ฟัง คุณหมอเซินไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คุณเซี่ยวสบายดีไหมครับ คุณเซี่ยวของเราโอเคดีครับ คุณเซี่ยวบอกว่ายอดเงินที่เหลือโอนเข้าบัญชีคุณแล้วนะครับ และคุณไม่ต้องมารักษาเขาแล้วครับ อะไรนะครับ เขาเป็นหมอหรือไงครับ ทำไมเขาถึงเลิกรักษาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผม ผมอยากถามเขาให้ชัดเจนครับ ฉิวฉิวยังต้องการเขานะ แต่คุณเซี่ยวดีขึ้นมากแล้วนะครับ ผมให้คุณเข้าไปไม่ได้ คุณหมอเสิน คุณเซี่ยวยังไม่อยากเจอใครตอนนี้นะครับ เซี่ยวหยา คุณหมอเสิน ผมจำได้ว่าคุณปลูกต้นมิ้นท์ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ ผมปลูกในคลินิกของตัวเองครับ เขากำลังพยายามจะทำอะไรกันแน่ คุณช่วยดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมเขาถึงตาย ทั้งรดน้ำตากแดดอย่างดี แต่เขาก็ยังไม่อยากอยู่ที่นี่ เป็นที่ดินครับ ดินตรงนี้ไม่เหมาะกับการปลูกต้นมิ้นท์ควรไปปลูกที่อื่นครับ คุณหมอเสินคิดว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเขา เขาเลยเลือกที่จะจากไปใช่ไหมครับ ใช่ครับ คนก็ไม่ต่างอะไรจากต้นมิ้นท์สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยก็ไม่ดีต่อการเจริญเติบโตนะครับ ดูแลให้ดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์สินะครับ ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ คุณหมอเสินช่วงนี้คุณทำงานหนักมาก เรามายุติการรักษากันเถอะครับ เซี่ยวหยา คุณเป็นอะไรไป ผมมาคิดคิดดูแล้ว ผมไม่ควรเปลี่ยนคุณให้เป็นฟู่เหยียน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่ไปให้คุณเห็นหน้าอีก แต่เขาพยายามจะทำอะไรเนี่ย ส่วนอาการของผมไม่ต้องห่วงครับ จะมีหมอคนใหม่เข้ามารับหน้าที่แทนครับ ดีแล้วล่ะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลย คิดดูก่อนว่าเขาจะทำอะไร ผมยังอยากกินข้าวเที่ยงกับเหยียนเหยียนอยู่ ผมเลยไม่อยากเก็บคุณไว้ ครับ ลาก่อนนะครับ เขาไม่ได้ถามฉันเรื่องฟีโรโมนที่ฉันขโมยไป ภรรยาคนสวยของคุณไปแล้วนะ ไม่อยากตามเขาไปจริงๆหรอ ฉันต้องอดทน คุณจะทำแบบนี้จริงๆหรอ คุณไม่กลัวว่าฉิวฉิวจะไม่ได้รับฟีโรโมนของคุณเป็นเวลานานแล้วจะทรมานหรอ ฉันถามคุณหวังแล้วล่ะ ฉิวฉิวไม่ตกอยู่ในอันตรายแล้ว เขาแค่ต้องฉีดฟีโรโมนครั้งสุดท้ายภายใน1 เดือน และเขาจะกลับมาปกติ งั้นคุณก็วางแผนที่จะเสี่ยง และให้เซินเย่ซียอมรับว่าเขาคือฟู่เหยียน นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะคิดได้ แต่การบังคับให้เขามาอยู่กับคุณ แบบนี้จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ก็ดีกว่าการตามหาใครสักคนไปทั่ว เหยียนเหยียนจะได้เข้าใจฉันไงล่ะ โชคดีนะครับ คุณเซิน ขอบคุณครับลุงจาง ส่งผมแค่ตรงนี้ก็พอครับ ใกล้ๆกับคฤหาสน์ของเซี่ยวหยา ฉันไม่สามารถรับฟีโรโมนของเขาได้อีกต่อไป แต่ฉิวฉิวยังต้องการฟีโรโมนอยู่ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ เหยียนเหยียน เหยียนเหยียนนั่นคุณจริงๆด้วย ขอโทษครับ คุณคงจะจำคนผิด ผมชื่อเซินเย่ซี และเป็นหมอที่รักษาคุณเซี่ยวนะครับ ขอโทษนะ คุณเหมือนเขามากจริงๆ ใช่ไหมครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เจอพี่ชายของเซี่ยวที่นี่ ถือส้อมมือซ้าย ถือมีดมือขวานะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เซี่ยวหลินก็ไม่ได้ป่วยหนักขนาดนี้ ตอนนี้เขายังลุกขึ้นจากรถเข็นไม่ได้อีกเหรอ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนที่สุดในตระกูลเซี่ยว ดูฉันสิ ทำให้คุณต้องเสียเวลา คุณน่าจะยุ่งอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ ยินดีที่ได้คุยกับคุณนะครับ ดีเลย นี่นามบัตรของฉันนะ ถ้ามีโอกาสก็มาคุยกันนะ ได้เลยครับ คล้ายกันมากจริงๆ ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีจุดจบที่ต่างจากเดิมนะ ตอนกลางวันที่โรงพยาบาล ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลอีกหรอ ความจริงก็ออกได้แล้วล่ะ แต่หมอที่ดูแลฉัน เขาแนะนำให้รักษาตัวในโรงพยาบาลก่อนน่ะ เพราะอาการของฉันคืบหน้ามากเลย งั้นคุณก็ต้องเชื่อฟังหมอนะ ถ้าคุณออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ฉันจะเลี้ยงข้าวขอโทษคุณนะ ขอโทษเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวหรอก แล้วคุณอยากได้อะไรล่ะ ฉันคิดว่าคุณเป็นคนพูดเก่งมากเลย คุณเล่าเรื่องให้ฉันฟังหน่อยสิ นี่ฉันไม่มีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังหรอกนะ เรื่องของคุณกับแฟนเก่าคนนั้นไงล่ะ คราวที่แล้วฉันได้ฟังแค่ครึ่งเดียวเอง คุณเล่าใหม่อีกครั้งสิ หากเรื่องพวกนั้นทำให้คุณจำอะไรขึ้นมาได้ ผมแนะนำให้คุณฟังเรื่องนั้นซ้ำอีกครับ ทำไมมันถึงจะช่วยผมได้ล่ะครับ คุณรู้จักการเดจาวูหรือเปล่าครับ คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์บางอย่างที่คล้ายกับเรื่องของเพื่อนคนนั้น ผมเข้าใจแล้วครับ จริงๆ แล้วทุกเรื่องที่เขาเล่า ฉันก็รู้สึกเดจาวูตลอดเลย ต้องเล่าละเอียดละเอียดเลยนะ ทางที่ดีควรจะละเอียดถึงขั้นว่าวันนั้นคุณใส่เสื้อสีอะไร กินข้าวกับอะไรในวันนั้น ฉันจำไม่ได้หรอกนะ แต่ก็มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ บางอย่างที่ฉันจำได้ไม่เคยลืมเลยล่ะ ตอนที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัย ฉันเป็นคนที่โดดเดี่ยวมาก แต่เขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องมาที่ฉัน ความทรงจำ ห้องสมุด เขานั่งแบบนี้มานานแล้วนะ เขาเป็นรูปปั้นหรือไง รูปปั้นอะไรล่ะ เขาก็แค่เป็นไอเด็กเนิร์ดเอง ฉันคิดว่าเขาเป็นรูปปั้นมากกว่านะ เขาไม่เคยคุยกับใครเลย น่ากลัวจัง ไปนั่งตรงนั้นกันเถอะ ไปโรงอาหารกันเถอะ ที่นี่มันไม่น่าอยู่แล้ว ก็จริง ฉันแค่อยากให้พวกเขาเบาเสียงลงเท่านั้นเอง ทำไมการสื่อสารกับคนอื่นถึงยากเย็นขนาดนี้นะ ไม่กี่วันต่อมา นี่อะไรน่ะ ขั้นตอนแรกในการสื่อสารกับผู้อื่น คือระบุบุคคลที่คุณต้องการจะสื่อสารด้วย เช่น เพื่อนที่ใส่เสื้อสีเหลือง ขั้นตอนที่สองคือพูดคำขอของคุณและขอบคุณเขา มีเหตุผลจริงๆ ทำไมเราถึงมาที่นี่กันอีกแล้วล่ะ ก็ไม่มีที่อื่นแล้วนี่นา ถ้าได้อ่านในหอพักก็คงจะดีกว่านี้ เพื่อนร่วมชั้นชุดสีน้ำเงินน่ะ เบาเสียงลงหน่อยนะ ขอบคุณมาก ได้ ฉันทำถูกหรือเปล่านะ วันต่อมา คุณทำได้ดีมากเลยนะ ต่อไปก็ชวนเพื่อนๆดื่มน้ำสิ กระป๋องสุดท้ายเป็นรางวัลสำหรับเมื่อวานนะ น้ำเหรอ รับไปสิ ค่ะ ขอบคุณนะ หลังจากนั้นทุกๆวันฉันจะได้รับโน้ตแบบนี้ตลอด มีรางวัลเยอะแยะมากมาย ด้วยความช่วยเหลือของเขาทำให้ฉันได้รู้จักเพื่อนๆ แต่พอมาลองคิดๆดู ทุกๆอย่างก็คงเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ฉันเป็นอัลฟา ฉันคิดว่าเรื่องที่เขาทำมันปกติมากเลยนะ ตั้งแต่คุยกับเพื่อนในเน็ตคนนี้ ความทรงจำของฉันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะจำรายละเอียดไม่ค่อยได้เยอะ เราคงจะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกันสินะ ฉันทำสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก่อนเกิดอุบัติเหตุ ฉันรู้ทันทีว่าฉันผิด แสดงว่าฉันชอบเขามากเลยสินะ แต่ไม่สำคัญหรอก ฉันคิดว่าเร็วๆนี้ ฉันคงจะจำหน้าเขาได้แล้ว เมื่อถึงเวลานั้นก็ต้องเผชิญหน้า คลินิก อะไรนะ ไอ้สารเลวนั่นปฏิเสธการรักษาต่อเหรอ เขาอธิบายว่าเขาไม่อยากใช้ฉันเป็นตัวแทนใครอีก แต่ฉันไม่คิดว่าจะแค่เรื่องนี้หรอกนะ หมากินขี้ยังไงก็ต้องกินขี้อยู่วันยังค่ำ ต้องมีอะไรแน่ๆ งั้นก็คงต้องบังเอิญเจอกันแล้วล่ะ สวัสดีครับ ดร.หวัง เพื่อขอบคุณที่ได้รับการสนับสนุน ผมคิดว่าเรามาจัดปาร์ตี้หรือกิจกรรมอะไรสักอย่างเถอะครับ อย่าบอกว่าไม่มีเงินนะครับ ผมไม่เชื่อคุณหรอก